นี่อยากร้องเพลงนี้ อยากรู้ว่าถ้าพอมันเป็นคีย์ผู้ชาย
หอมไหมคะ
ไปล้างมือล้างมือครับ เนี่ยถ้าร้องเพลงนี้คีย์ผู้ชาย ดูนะ กูเป็นโปรดิวเซอร์นะ แต่ไม่มีชื่ออยู่ในในที่เป็น produce โอ้โหทีมแม่งโคตรใจร้ายเลย <laughs> จริงๆ ผมเนี่ยเป็นคน produce คุม ทำนู่นทำนี่ ดูดิ ไม่มีชื่อผม โอ้โห จริงๆเป็นเพลงผมนะ เพลงนี้ จริงๆเป็นเพลงที่ผมตอนแรกกะจะร้องแต่ว่า เออ เอาให้น้องๆร้องหลายๆคน
อุ๊ยเพลงนี้เพราะมาก
เออ นี่ก็ฟังตั้งนานแล้วอันเนี้ย มันเริ่มไงนะเป็นเพลงผมเองแต่ผมลืม
พรวิเศษ
หากข้ามีพรวิเศษตอนแรกอยากร้องเป็นแบบ
มีมีมีตรงนี้ค่ะพี่เอ่อ
อะไร
นี่อันนี้ไง เขามีเนื้อให้
เนื้อเพลงผมรู้สิครับ
อ้าว
ผมรู้ว่าผมลืมขึ้นไงเฉย หากข้ามีพรวิเศษ จะเสกให้เวลาย้อน เดี๋ยวร้องคอไปบนสายให้
จะเสกให้เวลาย้อนกลับ ย้อนไปในคืนนั้น ในตอนนั้น ที่เราทั้งสองอยู่ด้วยกัน แม้ไม่มีเธอแล้ว ยังคงคิดถึงอยู่ แม้ว่าเรื่องราวจะน่ารักฉันจะจะมาเอาไว้ ใจยังไม่พร้อมจะปล่อยไป รู้ว่าคำนึกถึงเพียงเธอ เรื่องราวที่เป็นอดีต เก่า รู้ว่าคำนึกถึง รู้ว่าคำนึกถึงเพียงเราที่ได้ผ่าน
แม่งเพลงผมร้องเอง
ยังทนฝืน คืนหัวใจ ได้สักอย่าง เลยหัว
ในนาทีนั้น นาทีที่เรานั้นได้รักกัน
แม้ไม่มีเธอแล้ว ยังคงคิดถึงอยู่ แม้ว่าเรื่องราวจะและรักฉันจะจับมันเอาไว้ ใจยังไม่พร้อมจะปล่อยไป หัวคงนึกถึง หัวคงนึกถึงเพียงรอยที่เลยผ่าน ว่าจะปวดสักเพียงไหน แม้ใครจะบอกให้ปล่อยไป ก็นึกถึง หัวคงนึก แม้ใจเธอก็อยากจะเลี้ยวแต่ในใจยังทนฝืน ไม่เข้าใจเลย
เพลงนี้ตอนแรกอ่ะมันห้านาทีผมทำไว้คือมันห้านาทีแล้วก็รู้สึกว่ามันยืดมากตอนแรกพี่ซันได้ฟังเวอร์ชันแรกมาของผมอ่ะมันยาวมันยาวมากมันยาวมากมันจะมีดนตรีที่แบบ ดนตรีที่แบบยืดเยื้อมากเราก็เลยลองดูว่าตัดให้มันน้อยที่สุดแล้วก็ให้มันวนให้มันวนแบบ วนซ้ำซ้ำซ้ำจะได้แบบจำง่ายๆแล้วก็สำคัญสุดผมให้เวลาซ้อมแค่หนึ่งอาทิตย์ จริงๆเพราะว่าหนึ่งผมผมเขาเป็นแบบเขาพูดไทยไม่ได้นะแต่ว่าคือผมให้ซ้อมหนึ่งอาทิตย์จริงๆก็ตั้งใจที่จะแบบ จริงๆให้สามวันด้วยพี่ซันบอกใจร้ายเกินไป ครับผมผมสิ่งที่ผมอยากทำเพราะว่าคืออะไรรู้เปล่าเพราะว่าหนึ่งผมไม่ต้องการให้มันชัด จริงๆทำก็ mix master มาเป็นสองเวอร์ชันเวอร์ชันที่เป็นแบบว่าเกาหลีเกาหลีเลยแต่พอเป็นเกาหลีเกาหลีเลยปุ๊บเสียงมันเลยเป็นแบบอื้อเยอะมากก็เลย mix เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันไทยให้เสียงชัดประมาณหนึ่งแต่ว่าเราไม่ให้ซ้อมเยอะนะครับเนื่องจากว่า อยากให้ไม่มีความชัดเกินไปเพราะว่าชัดเกินไปก็มันก็ปกตินะอยากให้คนได้ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบ นี่มีความนิดนึงว่าร้องว่าอะไรวะร้องว่าอะไรวะแล้วก็พอมาอ่านความหมายปุ๊บเออมันก็เป็นเพลงที่ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้น่าเกลียดเกินนะอะไรเงี้ยเป็นเพลงที่แบบพอฟังได้สบายๆอะไรเงี้ย แล้วก็พอพอให้ฮาจองไป อยากร้องเองอยากร้องเองตั้งแต่วันอ่านแล้วแต่รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเพราะมันเป็นเพลงที่ตอนแรกอยากร้องเองแต่รู้สึกว่าถ้าปล่อยมาช่วงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ถ้าเป็นผมร้องอะนะ <laughs> ก็เลยก็เลยว่าเออให้ให้ให้น้องๆได้ร้องกันเลือกว่าอันไหนเหมาะกับน้องๆให้น้องร้อง แต่ว่าตอนอัดก็ยังรู้สึกว่าขอครึ่งนึงได้ไหม <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยวไว้จะทำเวอร์ชัน cover ดีใจดีใจนะครับเก่งเก่ง เอ็ม วี ตอนแรกอ่ะผม ไม่มีหมีแล้วเพลงนี้ตอนแรก เอ็ม วี เอ็ม วี เนี่ยคือจะเป็นอย่างนี้ เอ็ม วี ผมอะเป็นคน ตอนแรกว่าจะให้เป็นแบบว่า เขาไปหลายๆสถานที่นะแล้วก็ถ่ายถ่ายแล้วก็บอกเบสด้วยว่าระหว่างเดินทางอะไรเงี้ยให้แบบว่าให้ให้ช่วยถ่ายหน่อยเบสได้ถ่ายไหมไม่เออก็เลยว่าตอนแรกจะเป็นแบบเป็นถ้าเป็นแบบแมนแนวหรือว่าตัวผมลงไปเล่นเองเนี่ยคนก็น่าจะแบบมีอาจจะมีคนดูแบบนิดนึงมากขึ้นอะไรเงี้ยมันน่าจะไปได้แบบง่ายกว่านี้หน่อยแต่ผมรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเพลงนี้ให้เป็นเพลงที่ทำให้ เอฟ ซี แล้วกันก็เลยบอกว่าให้ให้คุณไป ตัดต่อไปหาวิดีโอไปถ่ายเพิ่มนิดหน่อยเท่าที่ทำได้นะฮะแล้วก็ให้ให้รีบทำให้ไวที่สุดเพื่อเป็นเพลงที่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนแทนละกันอะไรเงี้ยอืมก็เลยได้ออกมาเป็นเพลงนี้แล้วก็ ชื่อเพลงก็เคาะกันตอนก่อนปล่อยเพลงสิบนาทีสุดท้ายเขาก็ถามผมว่าเออเอาชื่ออะไรผมก็เลยบอกว่าเออยังคงคิดถึงแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะเป็นคำที่เหมาะสุดในเพลงนี้ก็ตั้งออกมาก็ได้ดู เอ็ม วี ไปพร้อมๆกันนะครับก็น้องๆก็ตั้งใจตัดมากๆน่าจะตัดเองด้วยอันนี้อืม
หากฉันมีพรวิเศษ จะเสกให้เวลาย้อนกลับ ย้อนไปในคืนนั้น ในตอนนั้น ที่เราทั้งสองอยู่ด้วยกัน
คุยอะไรกันนะคุยด้วยดิ คุยอะไรกันอยู่คุยด้วย
กำลังคิดการตลาด
อ๋อโอเค
คิดการตลาดเพลง
แม้ไม่มีเธอแล้ว ยังคงคิดถึงอยู่ แม้ว่าเรื่องราวจะลาลับฉันจะจำมันเอาไว้ ใจยังไม่พร้อมจะปล่อยไป หวนคำนึกถึงเพียงเธอ หวนคำนึกถึงเพียงรักที่เลยผ่าน แม้ใจเจ้ากรรมจะรับรู้ ว่าจะปวดสักเพียงไหน แม้ใครจะบอกให้ปล่อยไป หวนคำนึกถึงเพียงเธอ หวนคำนึกถึงแม้เรื่องราวนั้นเป็นอดีต แม้ใจเจ้ากรรมอยากจะลืม แต่ใจยังทนฝืน คืนหัวใจ ต่อไป หากขอพรได้สักอย่าง จะเสกให้เวลาหวนกลับ หวนไปในตอนนั้น ในนาทีนั้น นาทีที่เรานั้นรักกัน แม้ไม่มีเธอแล้ว ยังคงคิดถึงอยู่ แม้ว่าเรื่องเล่าจะลาลับฉันจะจำมันเอาไว้ใจยังไม่พร้อมจะปล่อยไป หวนคำนึกถึงเพียงเธอ หวนคำนึกถึงเพียงรักที่เลยผ่าน แม้ใจเจ้ากรรมจะรับรู้ ว่าจะปวดสักเพียงไหน แม้ใครจะบอกให้ปล่อยไป หวนคำนึกถึง เพียงเธอ หวนคำนึกถึงมาเรื่องราวนั้นเป็นอดีตแม้ใจเจ้ากรรมอยากจะลืมแต่ในใจยังทนฝืน คืนหัวใจ ต่อไป ไม่เข้าใจเลย
<laughs> อดลองนะครับเพราะว่า <laughs> ยกให้ไปแล้วเออวันไหนวันเกิดใครนะ พรุ่งนี้เที่ยงคืนนี้อืมเที่ยงคืนนี้เป็นวันเกิดฮาจองเหรอ ใช่ไหม โอ้ยก็ขอขอบคุณมากๆเกิดไปแล้วอ่าเกิดไปแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับไม่รู้เพิ่งรู้เหมือนกันนะขอให้มีความสุขมากๆเป็นพี่เบลได้เก็บตรงนี้เลยพี่ <laughs> เออก็ขอให้มีความสุขมากๆเป็นน้องๆที่เก่งมากนะครับเก่งมากๆจริงๆครับเก่งมากๆแต่ผมดูอยู่ที่นู่นแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้ได้เจอนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆเรา มีหลายคน แบบเราพูดตรงๆนะหลายคนจะคิดภาพ เราต้องเล่าเวลามาคนคนจะชอบนึกว่าประมาณว่าอย่างนี้เวลา น้องๆหลายๆคนมาเขาก็จะแบบว่า คือบางคนก็เข้าใจนะบางคนจะแบบว่า อินจะคิดอะไรมากๆเขาก็นึกว่าแบบว่ามันต้องเป็นการอยู่ที่นี่แล้วแบบโอ้สบายแบบมุ้งมิ้งผมจะบอกให้ว่าโหอยู่มันทรหดมากนะครับตู้ซ้อมตู้ร้องเพลงก็น้อยๆซ้อมร้องเพลงเวลาผมซ้อมร้องเพลงก็จะอาจจะเป็นคนที่ดุหน่อยจริงจังมากๆเวลาซ้อมร้องนะครับจนบางทีคุมอัดไม่ได้ก็ต้องแอบเดินออกมาก่อนเพราะว่ากลัวน้องเครียดเมื่อวานตอนคุมเราก็แอบเดินหนีออกมาก่อนอยากให้น้องๆมันคุมแทนเพราะว่ากลัวกลัวเครียด
สบายมากเลย
ใช่ใช่
สบายมากแค่แค่เมื่อวานที่สอบไม่ผ่านนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเสียงมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่
อืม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  ก็เลยบอกว่าต้องต้องต้องวอร์มจนมันเสียงมาแต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว ให้โอกาสแปดทีอัดอะสบายสบาย
ฮาจองใช้เวลาเท่าไหร่สามวัน
ฮาจองฮาจองให้ให้เวลาสามวันแต่ว่าพี่ซันบอกให้ขอให้เยอะกว่านั้นหน่อยก็เลยให้อาทิตย์หนึ่งนะครับในการซ้อมซ้อมร้องก็เก่งมากๆได้ได้ขนาดนี้ก็คือเก่งมากก็ประเด็นคือเขาเก่งอยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่ามันยากตรงที่มันเป็นคำภาษาไทยแต่ถ้าเราลองอ่านเนื้อร้องนะเพื่อนๆก็แรกๆอาจจะขัดหูหน่อยแต่ถ้าฟังอ่านเนื้อร้องเนี่ยมันก็จะเข้าใจในเนื้อหาก็จะฟังแล้วก็เออเขาร้องถูกทุกๆอันนะเขาเขาดูอยู่เหรอ อ่ะขอมีอ่ะวันเกิดวันเกิด
Happy birthday to you Happy birthday to you
อืม อืม
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ฮาจอน
อืมขอให้
ขอให้พี่ฮาจองสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นปีที่ดี ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
อืมอืมอืม
ขอให้มี เอฟ ซี น่ารัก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 คอยติดตามตลอดไปค่ะ
อ่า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  เอฟ ซี น่ารักถึงจะเป็นกลุ่มไม่ใหญ่นะครับกลุ่มที่เล็กๆนะแต่ก็เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักแล้วก็มีทุกวัยเลยจนสูงอายุเลยเขาก็เอ็นดูกันเหมือนลูกเหมือนอะไรน่ารักน่ารักก็ขอให้ฮาจองมีความสุขมากเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ขอขอให้ประสบความสำเร็จอย่าเพิ่งท้อแท้ในการทำเพลงขอให้ประสบความสำเร็จในเพลงไม่ว่าจะเพลงภาษาอะไรนะครับเจอโอกาสที่ดีก็คว้าไว้เราก็ตั้งใจทำเพลงกันให้ดีที่สุดก็เร็วๆนี้ไม่เกินอาทิตย์ก็จะปล่อยเพลงกับฮาจองจริงๆเป็นเพลงที่จะปล่อยตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
ที่ถ่ายเอ็ม วี ใช่ไหมคะ
อ่าที่ถ่าย เอ็ม วีแต่ว่า
อ่า
เริ่มมามานั่งตัดกันก็เดี๋ยวปล่อยเป็นเพลงที่น่ารักน่ารักนะครับผมช่องผมต้องบอกว่าช่องผมเองเนี่ยอาจจะปล่อยเพลงแล้วก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจใครนะมันเป็นสไตล์ที่ตัวผมชอบแต่ว่าถ้าถ้าแบบอยากฟังเพลงที่มันปกติแล้วฟังง่ายหน่อยก็ฟังที่ช่องของน้องๆ <laughs> ตัวตัวตัวผมน่าจะฟังง่ายกว่าหน่อยอ่ะขอให้มีความสุข เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ร้องเพลงเพราะๆเป็น เป็นน้องๆที่น่ารักน่ารักในทุกๆวันก็จะได้อยู่กับ เอฟ ซี นานๆนะครับทุกๆคนเหมือนกันเราก็ต้องน่ารักนี่นี่สบายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงน่ารักน่ารักอยู่แล้ว วางตัวดีน่ารักน่ารักอยู่ในในทุกๆอย่างขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ Happy Birthday ฮาจองเออ
생일 축 하합니다.
เออ
생일 축하합니다.
อืม
생일 축하합니다.
อืมถูกป่ะ
ไม่รู้พี่ผมร้องไม่เป็น
อ่าแต่ทำนองเมโลดี้ถูกอยู่โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณทีมงานบ๊ายบายทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากๆที่อุดหนุนเราคือ คือดูกันทุกวันเลยน่าจะมีคนเบื่อกันบ้างแหละ
พรุ่งนี้มีอีกนะคะ
อ่ะผมขอยัดเยียดการขายของอยู่ช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆพักการซื้อของกันสักพักนึงอะเนาะก็เพราะว่าเดี๋ยวยัดเยียดเกินเดี๋ยวเพื่อนๆจะเกลียดหน้าเรากัน <laughs> ไม่หรอกก็เดี๋ยวจะพยายามพรุ่งนี้อ่ะไหนไหนมาอ่ะมาคุยดิพรุ่งนี้จะทำอย่างไรให้ให้สนุกได้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ นั่นน่ะสิ หนูก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ พรุ่งนี้หนูจะขายยังไงดีนะ
อืมกลับไปก็
หนูก็ต้อง ทำกันบ้าน
ทำกันบ้านเก่งมากอยู่แล้วทุกคนแบบชมตามอ่านคอมเมนต์ทุกคนก็ชมขุงขิงเยอะแยะมากมายเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งเก่งขึ้นโคตรๆรอวันที่ก็ไปเปิดช่องขายของดีแข็งแรงแข็งแรง
อืม ขอบคุณค่ะ อ๋อ อย่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ หนูมาช่วยพี่แน็กขายของบ่อยๆค่ะ
อืมขอบคุณมากเลยขอบคุณจริงครับผมที่ช่วยแบ่งนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้และพบกันใหม่ไม่นานนะครับพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับกับการขายของซ้ำไปซ้ำมานะครับไม่ต้องห่วงนะครับอะไรอะไรชอบก็ก็ก็ซื้ออะไรไม่ชอบก็พิมพ์ด่ามาเลยซ้ำชิบหายวายว่าอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรก็ของวนๆเงี้ยเราจะพยายามหาของใหม่ๆมาแล้วกัน
เราก็มีเราก็มีใหม่
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ พรุ่งนี้มีแบรนด์เปล่า
ไม่มีพี่
ไม่ว่างใช่ป่ะน้องๆมันติดอะไรวะ
ติดงานมั้ง
เออเออเออมันคงบอกว่ามึงเร่งมันบอกเร็วเกินไปอ่ะเรารู้ว่าต้องทำงานพรุ่งนี้เมื่อไหร่
พี่บอกพี่หนูรู้พร้อมพี่พี่คือพี่พี่บางคนอ่ะหนูเห็นนะเขียนไปแล้วแต่หนูว่าหนูเหมือนหนูไม่ได้ไปนะที่หนึ่ง
อืม เออ
หนูเพิ่งมารู้ในไลฟ์วันนี้ค่ะทุกคน
พรุ่งนี้มาเร็วหน่อยมาฝึกร้องเพลงด้วย จริงๆนะผมจะให้ฝึกแหกปากแหกปาก
แม่หนู หนูต้องฝึกอีกเยอะๆเลยค่ะ
ลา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 วันนี้เสียงหายไปไหนวะ
มีมีวันหนึ่งหนูเดินมาพี่ๆตกใจหนูตะโกนลาลาอยู่แบบ
ตะโกนตะโกนตะโกนลาลาลา อืม ไปบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนทีมงานจะได้กลับไปนอนพักผ่อนกันขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้ฝันดีนะครับผมฝันดีมากๆขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะพรุ่งนี้ไปทำงานเอ้ยพรุ่งนี้วันวันอะไรวะ
พรุ่งนี้ เรียบร้อย พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
พรุ่งนี้วันเสาร์เฮ้ย
พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
พรุ่งนี้อ้า
พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
กูกูซื้อลอตเตอรี่กันไว้กูไปเบรกรถลอตเตอรี่เพราะว่า
พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
พรุ่งนี้ต้องรางวัลที่หนึ่งนะเออเออเออชัวร์ชัวร์ชัวร์ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออคนละไม่ไม่ไม่ได้คนคนละครึ่งใบคนละครึ่งใบเอ้ยคนคนละใบ พรุ่งนี้ผมรวยกันนะครับเออเออเออไม่ต้องเราบอกให้ปิดมิดๆคนไปกดหยุดภาพชัดแจ๋วเลยเลย
ใช่บอกว่าปิดพี่นายบอกว่าจะปิดสองตัวสุดท้ายปิดไปตัวหนึ่ง
โอ้ เอางี้ไม่ได้แล้วคนคนอื่นแย่งดวงไปหมดแล้ว
เนาะทำไงดีไปซื้อขึ้นซื้อลง
เออ อืมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับโชคดีโชคดีในวันพรุ่งนี้นะครับผมฝันดีครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่